เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟตัวใหญ่ พร้อมเสิร์ฟนะคะกำลังร้อนๆ เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่วันจะมาทำ แจกสูตรกุ้งอบเกลือนะคะ กุ้งอบเกลืออันนี้คือกุ้งนิ่มนะคะ กุ้งลอกคราบนะคะ พี่วันจะมาตัดเอาหนวดแหลมๆมันออกทุกอันเลยนะคะ ตัดหมดแล้ว ล้างค่ะ ตัดเอาอันแหลมๆมันออก ล้างค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาด ล้างค่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่นะ กุ้งลายเสือนะจ๊ะ มันมีตัวลอกคราบด้วยนะ เพราะว่าพี่วันชอบกิน ก็เลยให้เขาหาให้ว่า เอาตัวนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวนิ่มๆนะทุกคนจ๋า ถ้าใครไม่เคยกินน่ะลองเด้อ เนื้อมันนะจะเด้งเด้ง มากเลยนะคะ อร่อยหวาน นะคะ เนี่ยล้างก่อน ล้างเสร็จแล้วก็เอาขึ้นค่ะ ใส่หม้อไว้นะคะ กินคนเดียว รวมกันนะคะ น้ำตาล นิดนึงนะคะ อันกุ้งอบเกลือแต่ไม่มีเกลืองงไหมคะ เขาเรียกอย่างนั้น ผงนัวค่ะ ผงนัวนิดนึง พี่วันจะใส่ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียวมันจะไม่เค็ม มันจะทำให้ไม่เค็มนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ทีนี้ก็เขย่า เขย่าให้มันเข้ากัน ค่ะเขย่า เขย่า เราไม่ต้องใส่น้ำเลยนะคะ ใส่แค่นี้แหละค่ะ สูตรนี้นะคะ กินแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่วันปรุงในนี้แล้วว่า กุ้งอบเกลือนะคะ กุ้งอบเกลือไม่ใส่เกลืองงไหมคะ งงไหม ถ้าเราใส่เกลือมันเค็มค่ะ พี่วันจะใส่ซอสฝาเขียวแทนนะคะ น้ำตาลนิดนึง ผงนัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ เขย่าค่ะเขย่า เขย่าให้เข้ากัน แล้วก็เราก็ตั้งไฟอย่างนี้แหละค่ะ พี่วันก็จะปิดฝา ตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟ นะคะ เนี่ยน้ำมันก็จะออกมานะคะ แล้วก็ ปิดฝาไว้ค่ะ คอยกลับนะคะ คอยกลับ ให้สุก คอยกลับ เครื่องมันก็จะเข้าไปในเนื้อกุ้งนะคะ ทีนี้ถ้าเราเอาไปนึ่งนะคะ เราไม่ได้หมักใช่ไหม ถ้าทำอย่างนี้มันมาหมัก ให้มันหอมนะคะ หมัก เครื่องให้หอมนะคะ ทำไมมันถึงมีน้ำรู้ไหมคะ เพราะเราใส่ ซอสฝาเขียวเนี่ย ตัวนี้มัน กุ้งนิ่มนะคะ กินได้ทั้งตัวเลย เนื้อมันจะเด้งดึงๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟเลย เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ เพราะว่าถ้าเราต้มนานๆน่ะ เนื้อเขาจะแข็งนะคะ ประมาณนี้ มันก็ต้องมีวิธีด้วยนะคะ เวลาเราต้มนานน่ะ เนื้อเขาจะแข็งนะคะ แต่ถ้าว่าเราต้มพอดีพอดีนี่มันก็จะอร่อย เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหม สีสันอร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้ทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปลงอะไรมากมายนะคะ พี่วันซื้อกุ้งมาครึ่งกิโลนี่120 บาท แล้วพี่วันก็มาทำได้กินนะคะ นี่